สำหรับสายวิ่งนะคะที่เน้นการทำสถิติใหม่นะคะ ก็วันนี้มีฟังก์ชันหนึ่งใน Garmin นะคะ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะคะ เป็นการตั้งเตือนแบบ Low Alert กับ Fast Alert นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยให้เรากำหนดความเร็วหรือว่ากำหนดระยะเวลาจบของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะตั้งค่ายังไงนะคะ
เรามาตั้งค่าที่นาฬิกาเลยค่ะ ด้วยการกดวิ่ง1ครั้งนะคะ แล้วก็มาตั้งค่าการวิ่งค่ะ เลือกการเตือนนะคะ เตือนแบบเพจค่ะ แล้วก็นาฬิกาจะให้ตั้งเพจเร็วสุดกับเพจช้าสุดที่เราจะกำหนดนะคะ ก็คือเป็นช่วง 5.00 ค่ะ เร็วสุดนะคะ แล้วก็ช้าสุดอยู่ที่ 6.00 ค่ะ ตรงนี้นะคะที่กิฟจะตั้ง 6.00 เพราะว่ากิฟต้องการที่จะจบ 10K ภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ